อืม พุ่นน่ะ ลมเป่าดากบักแก๊กวือวือพุ่นน่ะ ลมแรง โอ้ยหนาว เย็นชาเมื่อคืนเมื่อคืนหิมะตกเด้อพี่น้อง เงือดไหล มันสิมาตกอยู่ข้อยก็นายมัน มันบ่ไหวได้แนวนี้เนาะพี่น้อง แดดออกก็รู้สึกว่าดีใจแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยความหนาว มันก็ยังพัดพาความหนาวเหน็บคือเก่า เฮ้ยมือแข็งพี่น้อง ที่ออกมาพูดงาบๆนี่ก็คือว่า พาหมามาขี้มาเยี่ยวพี่น้องเออพาหมาออกมาวิ่งเขาจะเบื่อไง เรายังเบื่อเลยเนาะอยู่ในแต่บ้านอยู่แต่ในบ้าน มันก็เบื่อ ก็ต้องพาเขามายืดเส้นยืดสาย ธรรมชาติของหมาเขาก็ต้องวิ่งเล่นนะเนาะ นี่ถ้าเป็นแบบนี้นะในในป่าก็คงจะมีเห็ดขึ้นเยอะอยู่นะนี่เขาเรียกอะไรไอ้ตัวเขียวๆนี่หญ้าเขียวๆนี่ไหม มอดเมิดเมิดอย่างนั้นบอกฮะ อืมแต่ว่าในในในป่านู้นไม่มีเลยแสดงว่าป่าแห้งเนาะ ป่ามันไม่อุดมสมบูรณ์ฉันว่านะเออ ถ้ามันมีอย่างนี้นะเห็ดคงเกิดแน่ ในป่าอะไรไม่มีเห็ดฉันก็งงเนาะพี่น้องเนาะมันน่าสิมีไอ้อะไรนะ เขาเรียกอะไรเนาะไอ้เห็ดเห็ดเห็ดผึ่งหวานผึ่งเวิร์นคือเข้าเจ้าเนาะ แต่สันน่ะบ่มีเลยมีแต่ป่าไม่มีประโยชน์นะ ได้กินแน่ก็เห็ดอัน เห็ดขอนผ่อนละ จ้าแจ๊ก มานี่เร็ว มานี่เร็วลูกเลยอ่ะเอาลูกบอลเร็วๆจ้าแจ๊ก จ้าแจ๊กเอ้ย จ้าแจ๊ก จ้าแจ๊กมานี่ลูกมา เร็วๆ อาจารย์แจ๊ก มานี่แล้วต้นไม้ต้นนั้นก็โอ้ย หักลงมาเมื่อ สามสี่วันที่แล้วนะ ลมมันแรงมันน่ากลัวมากเลย เซ็งเลย จ้าแจ๊กโชคยังดีที่เราอยู่ในบ้านกันและมันมันตกกลางคืนน่ะเราไม่เห็น พ่อใหญ่ว่าได้ยินอยู่แต่แต่ว่าไม่รู้ว่าเสียงอะไร ตื่นเช้ามาเพิ่งจะเห็น จอดจอดแจ๊กเนี่ย เร็วหาแม่เร็ว แล้วแม่ไม่มีเพื่อนเร็วเร็วแม่พูดอยู่คนเดียวนี่เร็วมาหาแม่หน่อยเร็ว เร็วเร็วหาแม่เร็ว เฮ้ย เป็นตาย้านพอโลต้นหานะเห็นบ่ต้นอยู่ข้างหน้านั่นแหละที่ที่ที่ไม่มีเปลือกน่ะเห็นไหมนั่นน่ะอยู่ตรงหมาน่ะเห็นไหมนั่น ตรงปลายยอดมันมันล้มลงวันนั้นโอ้โหเป็นหลุมอุกกาบาตเลย มานี่ลูกมานี่เร็วๆน่ากลัวเร็วๆก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัวเหมือนกันนั่นแหละกลัวมันจะมาล้มใส่บ้านเราอะ แต่เรายังไม่มีเงินที่จะไป ให้เขาตัดนะเนาะมันหลายหลายตังค์อยู่พี่น้องเป็นพันเหรียญพุ่นนะ เออ ต้นแค่นี้มันน่าจะพันนั่นแหละ แต่จริงๆเดี๋ยวเห็นเขาไปทำกันนะโอ้ยแพงอีหลีพี่น้อง สองพันกว่าหกเจ็ดหมื่นพุ่นเด้อ มันบ่ เอา <laughs> ทำอะไรลูกทำอะไรครับทำอะไรครับ โอ้ต้นอันนี้มันเกิดแล้วเนี่ย ต้นดอกไม้มันยังทางหยอดออกมาบังให้มามีดูสิ บังลูกบังอะไรนี่ ให้แม่ขอดูสิบังบังบังเอาหัวมึงออกบักจอด <laughs> มาดากมา บังให้มามีดูก่อน นี่เห็นบ่ นี่ต้นดอกไม้นี่เห็นบ่มันเกิดแล้วนี่ดอกไม้มันเกิดแล้วบังบังบัง อืมต้นไอ้ผักปลามันก็น่าจะเกิดได้แต่ว่ามันบ่ทันได้เกิดปะ อะไรมันมาแตกตรงนี้เนี่ยโอ้ แก้วอีหยังเศษแก้วเศษหยังมาแตกใส่เนี่ย หมาขุดสมบัติเป็นหลุมเลยบักแก๊ดบักแก๊กสูนี่ เออเด็กน้อยขี่ตาหมาซุ่มนี่ มามาอย่าไปขุดแล้ว เข้าบ้านกันแน่ เบื่อเด็กเว้ยเด็กพูดยากเข้าบ้านดีกว่าเว้ย นี่มาขุดทำไมมีต้นไม้ ดอกไม้แม่ขึ้นเลย ขุดหาหยังบานถามแน่ นี่เห็นไหมที่พูดถึงอ่ะว่าไอ้ไม้มันล้มเห็นไหมมันเล็กซะที่ไหนล่ะนู่นน่ะ พูดน่ะป๊าดใหญ่มาก นี่แหละเห็นไหมมันเป็นหลุมอุกกาบาตที่ฉันพูดถึงเมื่อกี้นี่เห็นไหมนู่นน่ะ หลุมใหญ่เบ้อเร่อเลยเห็นไหมเอ้ย อันตรายมากๆแล้วก็หนักนะไม่ใช่เบาๆนะหนักแบบสามารถตายได้เลยแหละโอ้คอยละยานเด้ ไปไปเข้าบ้านแม่ก็พูดมากแล้วนี่เร็วๆเข้า มันก็เย็นแล้วมันก็ขุดดินแล้วนั่นหน่อยๆนี่ <laughs> มามันไม่ดีนะตรงนี้น่ะ ไอ้หนู เข้าบ้านเร็ว เอา จะรื้อรั้วทำใหม่มันก็ ทำไมมันไม่ไหวเด้เนี่ยแรงฉันเนี่ยฉันไม่มีแรงนะ ฉันไปตัดอยู่วันนั้นเนี่ยวันตอนที่มาใหม่ๆนะ นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ยังเป็นที่ฉันอยู่นะพี่น้องนี่รกๆนี่เห็นไหมจนถึงขาวๆนู่น นี่ฉันต้องขยับรั้วไปปักตรงนู้นแต่ว่าแฟนบอกว่าอย่าไปเลยตรงนี้มันรกเห็นไหมนี่ และตรงนี้มีแต่เศษแก้วเศษตะปูเต็มเลยนะ เพราะว่าเขาซ่อมรถน่ะเขาโยนลงไปในนั้นน่ะโอ้ยฉันน่ะ ขดลวดขดอะไรเต็มเลยและตัวฉันเองก็ทิ้งด้วยเลย <laughs> ไม่ไม่ตรงนี้น่ะรกก็เลยว่าอย่าเสี่ยงเลยไม่ต้องไปทำมันหรอกคนว่า เอออีหลีละอันตรายบ่ไปเฮ็ดหัวมันละ แต่ว่ามันสิมีผักได้พี่น้องมันสิมีผักไอ้นั่นน่ะ มันจะมีต้นไอ้อะไรนะ ต้นเขียง ต้นยอดเขียง ตรงนั้นน่ะมันมียอดเขียงไงพี่น้องมันมียอดเขียงไงตรงนั้นนะนะ มันเกิดยังวะนี่ตรงนี้ตรงที่หมาอยู่แถวๆไอ้จอดมึงอย่าไปขุดนะลูก จอดเลย อย่าเข้าไปตรงนั้นลูก นั่นน่ะตรงที่ไอ้จอดอยู่นะ ตอนแรกมันอยู่ฝั่งฉันนี่แหละนี่แหละตรงตรงโน้นนั่นแหละ ตรงใกล้ๆหมาใกล้ๆฉันนี่แหละฉันก็เลย ไอ้นั่น ขุดไอ้นั่น ผลักให้มันดันให้มันไปอยู่ตรงโน้นไง อืม ลุกได้ยัง ฮะพระเอก พระเอก อืม จอดแจ็ค <laughs> ไปไปพ่อจะด่าแล้วเนี่ยพ่อไม่ชอบให้มานอนตรงนี้เพราะว่ามันอันตรายมาเลยลูก ไอ้แจ็ค มานี่เลย บอกว่าอย่ามาเล่นแถวนี้เห็นไหมมีแต่น็อตมีแต่น็อตมีแต่เศษไอ้ที่เขาซ่อมรถน่ะนะโอ้อันนี้มันคือ ป้าโอ้จอ โอ้ อืมรถสิแตก นี่เห็นบ่ แหลมปิดเลยโอ้โหน่ากลัวไอ้ไอ้มันมันล้มลงอ่ะเนาะป้าดเห็นไหมมันทิ่มดินพี่น้องว้าย อันตรายได้ในลูกข่อยเนี่ย บ่ได้ย่างเลาะมาเบิ่งจักเทียหม่องนี้ เศษไม้มันร่วงมันก็อันตรายตัว ไปทั่วแถวนี้ อืม เบิ่งบ่เบิดแล้วเนาะย่างไปไผสิย่าง ไผสิย่างไปเบิดบ้านเบิดป่าปานนั้นอือ อือ สิจอบแต่เห็ดเท่าได้เห็ดบ่ทันได้มาดอกเพราะมันยังหนาวอยู่พี่น้อง ฟังเสียงลมนะพุ่นน่ะ อันอันนี้ก็พังตัวนี่ไอ้ ต้นแอปเปิลข่อยนี่งานี่ตายเด้นี่พี่น้องแล้วนี่งานี่ งาใหญ่เติบอยู่นี่ตายโอ้ ต้องหาอีหยังไปดึงลงให้มันหักกันนะ ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวมันจะ ตายเพิ่มไปอีก งาเตี้ยๆงาเตี้ยๆเห็นบ่ ข่อยง่อยเอาจังหวะนะ ง่อยเอาแอปเปิลหม่องนี่แหละดีดี มันมันมันสิกินได้พ่อใหญ่ว่าถ้าเกิดว่าอันไหนถ้ามัน มันแห้งมันหักแล้วก็ให้ให้ตัดออกค่ะซั่นหมู่อื่นมันก็สิตายนำว่าซั่น เอาวางซั่นซั่นบ่ ข่อยสิตัดออกอยู่ เดี๋ยวให้มันเซาลมก่อนสิเอาเลื่อยไฟฟ้ามาจวดมันจักบาทหนึ่ง เข้าบ้านก่อนหนาว